สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้วันอังคารนะคะ คุณผู้ชมวันที่เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มื้อนี้ค่ะ อ่า เป็นจั่งใดค่ะ คุณผู้ชม หมู่บ้าน มีคนปังบ่ค่ะ กับฮานอยทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ฮานอยเมื่อวานนะคะ มีสี่เซียนสี่ท่านค่ะ คุณผู้ชม อ่า ของอาจารย์ต้อยนะคะ คุณผู้ชมขอแจ้งก่อนนะคะ อาจารย์ต้อย เพิ่นว่าแนวทางของเพิ่นบ่เข้ามานานแล้วนะคะ เพิ่นขอพักก่อนนะคะ คุณผู้ชม ขอพักก่อน ทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาค่ะ ส่วนรัฐบาลไทยยังอยู่นะคะ คุณผู้ชมรัฐบาลไทยเขาดีอยู่เนาะค่ะเนาะ เขาทุกงวดอยู่ค่ะ อ่า แล้วก็มีสี่งวดติดนะคะ คุณผู้ชมที่ผ่านมานะคะ เพิ่งมาหลุดงวดเมื่อกี้นะคะ งวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนาะค่ะ รัฐบาลไทยของเพิ่นหลุดนะคะ ส่วน อ่า ฮานอย ก็ หลุดไปตั้งนานแล้วค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นก็บ่ได้ให้มาเนาะค่ะ บ่ได้ลงทางช่อง มาเป็นเดือนแล้วนะคะ คุณผู้ชม อ่า แล้วก็ลาวพัฒนากะมาเรื่อยๆค่ะ คุณผู้ชม มีเขามีหลุด แต่ที่นี่เห็นหลุดงวดสองงวดสามงวดเข้ามา อาจารย์ก็เลยบอกว่าขอพักไว้ก่อนเนาะค่ะ สำหรับอาจารย์ต้อยรวมโชคนะคะ ช่วงนี้ก็อาจารย์ก็เลยว่าเดี๋ยวเฮ็ดดีๆก่อนนะคะ ซ่อมๆเบิ่งไปก่อน มันเข้าดีเดินดี จังค่อยเอามาให้คุณผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะ จะได้บ่ต้อง เอ่อ เสียทุนเสียหยังสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามของอาจารย์ต้อยร่วมโชคนะคะ เพิ่นกะฝากบอกมานะคะ เพิ่นเลยว่าจินตนาขอ พ่อขอพักก่อนเด้อ เพราะว่าแนวทางมันบ่เข้า บ่อยากให้คุณผู้ชมเสียเงินว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็เลยว่าโอเคค่ะ พ่อบ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็มีพักบ้างนะคะ มันก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางมันก็มีเข้ามีหลุด เพราะว่า เฮาคำนวณมาเฮาก็อยากให้มันเข้านะคะ คุณผู้ชม แต่มันก็บ่เข้าก็จำเป็นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็บ่เป็นหยังค่ะ เอากะว่ากันใหม่เนาะค่ะ คุณผู้ชม ช่วงนี้นะคะ ถึงเก่งขนาดไหนก็หลุดค่ะ คุณผู้ชม บ่มีผู้ใดเก่งมาตลอดเนาะค่ะเนาะ มันก็มีบ้าง มีช่วงที่ดวงเราด้วยอะไรด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนากะเข้าใจทุกๆคนเนาะค่ะ ทั้งผู้ติดตามแล้วก็ผู้ให้นะคะ ผู้ให้กับผู้รับก็อยากให้ตรงกันเนาะค่ะเนาะ มันเกินความจำเป็น มันฝืนไม่ได้ก็เอาพักลองเบิ่งค่ะ เทื่อกลับมาก็ดีขึ้นเนาะค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวเลขเข้าดีเหมือนเดิม อาจารย์เพิ่นซ่อมเบิ่งแล้วนะคะ บ่แม่นว่าหยุดพักซื่อๆนะคะ เพิ่นก็จะเฮ็ดไปนำเนาะค่ะ ถ้ามันเข้าดีเดินดี สองงวดสามงวดจังซี้นะคะ อาจารย์เพิ่นก็จะเฮ็ดเอามาให้คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะ มื้อนี้ก็เบิ่งสำหรับคนที่ อาจารย์ที่เซียนที่อยู่ต่อเนาะค่ะเนาะก็คือให้มาต่อเนื่องกันเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ของอาจารย์หมอตีปากน้ำมื้อนี้วันอังคารสงสัยเพิ่นติดธุระทำพิธีมั้งค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นอาจารย์หมอไหมคะเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นอ่า เหมือนกับเหมือนหมอพราหมณ์อีหยังประมาณเนี้ยค่ะ คุณผู้ชม ถ้าเป็นวันอังคารก็จะเป็นวันทำพิธีอย่างซี้นะคะ เพิ่นก็บ่ว่างค่ะ คุณผู้ชมมื้อนี้ก็เลยแนวทางของอาจารย์หมอตีปากน้ำนะคะบ่ได้มาลงให้คุณผู้ชมเบิ่งอีกค่ะ ก็เลยเหลือแค่ มาดามคำนวณแล้วก็ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์แล้วก็ของเซียนสกลคนฮานอยนะคะ <laughs> เซียนสกลคนฮานอยเพิ่นว่าลาวพัฒนา ใจหายแล้วว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชมมื้ออื่นนะคะลาวพัฒนาของวันพุธค่ะเพิ่นว่าฟาดเลยสั่นนำเลย จัดเลย เน้นเลยว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชมศูนย์แล้วว่าซั่นค่ะ อ่าหลุดมาดีนักว่าซั่นหลุดงวดเดียวใจหายแล้วค่ะ คุณผู้ชม นะคะ ก็ตามต่อเด้อค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่แนวทางให้มาลงทางช่องจินตนา Channel นะคะ ทุก ๆ อาจารย์น่ารักทุกคนค่ะ คุณผู้ชม เป็นห่วงนะคะ ความรู้สึกของคุณผู้ชมนะคะ ที่ให้แนวทางมาแล้วก็ทั้งเป็นห่วง การลงทุนนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกท่านทุกคนนะคะ เพิ่นให้มาเพื่อเป็นแนวทางสิล่ะค่ะคันแนวทางบ่เข้าเพิ่นก็มีความรู้สึกนะคะ เป็นห่วงทุกคนค่ะ ขอขอบคุณหลาย ๆสำหรับความห่วงใยค่ะ แล้วก็จินตนาขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม มาให้กำลังใจกับจินตนานะคะ ค่ะขอให้คุณผู้ชมมันๆปังๆทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามค่ะ กดติดตามแล้วยังบ่เห็นค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าก็บ่เห็นเนาะค่ะเนาะว่ามีคลิปใดคลิปใดลงแน่สินะเพิ่นบ่เห็นแต่ละมื้อนะคะเพิ่นก็อยากเบิ่งอยากฟังเสียงว่าซั่นค่ะ เอาจินตนาก็ แนะนำให้ก็คือกดกระดิ่งไว้นำค่ะ คุณผู้ชม กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาจินตนาลงคลิปใดกระดิ่งมันก็จะไปบอกคุณผู้ชมว่าเออมาแล้วเด้อจินตนาลงแล้วสินะคะ เอาค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่ให้ความสนใจเป็นห่วงเป็นใยกันค่ะ ขอบคุณน้ำใจดีงามเนาะค่ะเนาะคนไทยบ่ทิ้งกันเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะน้ำใจดีนะคะเนาะเอาขอให้หมานให้ปังขอให้มีความสุขนะคะ ที่เขามาติดตามช่องจินตนา Channel ค่ะ ไปเบิ่งแนวทางของสามอาจารย์ค่ะฮานอยมัดรวมห้านอยและสี่นอยค่ะ ค่ะ มาดามคำนวณค่ะ หมู่บ้านของเพิ่นกับปังนี่เด้อค่ะ คุณผู้ชม ของมาดามเข้าอยู่ค่ะเก้าเก้าเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะให้มาค่ะ รูดหนึ่งกับสามนะคะ วิ่งรูดหนึ่งกับสามบนล่างไปกับสี่น้อยค่ะ จับคู่ให้ค่ะหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามสามศูนย์สามสองสามสี่เบิ้ลหนึ่งหนึ่งแล้วก็สามสามค่ะ สามตัวสี่หางค่ะ สามตัวสี่หางให้มาคือหนึ่งศูนย์สามหนึ่งสามสองหนึ่งสามสี่แล้วก็หนึ่งหนึ่งสามแคปหน้าจอค่ะ ตัวอย่างบ่ต้องเบิ่งแล้วนะคะคุณผู้ชมจินตนาเว้าหลายเลื่อยเลื่อยเวลาแล้วค่ะเอาค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ค่ะอาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้มาเมื่อวานของอาจารย์ยอดไม่ผ่านนะคะค่ะวิ่งรูดห้ากับสี่วันนี้ค่ะบนล่างไปกับสี่น้อยค่ะสี่น้อยเหมือนกันนะคะแล้วก็จับคู่ให้ สองตัว มีสี่หางหางที่ห้าเป็นตัวกันค่ะคุณผู้ชมเน้นสี่หางด้วยค่ะก็คือเก้าหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดแปดแล้วก็สี่สองค่ะกันสามสามเด้อค่ะคุณผู้ชม แล้วก็สามตัวสี่หางค่ะเน้นทุกหางก็สาม เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สอง แปด เจ็ด ห้าแล้วก็ห้า เจ็ด แปดนะคะฮานอยมัดรวมสี่นอยค่ะเฉพาะกิจพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ แล้วก็ของเซียนสกลคนฮานอยค่ะคุณผู้ชมเซียนสกลคนฮานอยให้มาวันนี้ค่ะ อ่าบอมีตัวเน้นตัวรูดค่ะคุณผู้ชมจับคู่ใส่โหลดว่าสั่นค่ะใจให้แล้วว่าสั่น บ่ต้องรูดดอกมันสิเสียเงินเนาะค่ะจับคู่ใส่โหลดเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยให้มาเป็นคู่คู่เลยค่ะคุณผู้ชมไปกลับน้ำเด้อค่ะ คันสำหรับผู้มักเนาะคันบ่มักกะผ่านเนาะค่ะแล้วก็จับคู่ให้สอง แปด สาม แปด สาม สอง สอง หก แปด หก ห้า สี่ ห้า เก้าแล้วก็ห้า สามค่ะคุณผู้ชม ค่ะจินตนาจะให้แคปหน้าจอทั้งสามเซียนเลยนะคะ ให้แคปหน้าจอเอาไว้ดูนะคะคุณผู้ชม ว่าจินตนาเป็นหวัดค่ะเมื่อวานไปตากฝนค่ะคุณผู้ชม ลุยฝนนะคะ งานผีตาโขนด่านซ้ายภูเอยด่านซ้ายเมืองเลยค่ะคุณผู้ชม ว่าจะเก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชม ไปกับท่านนะคะเนาะเพราะว่าทำธุระข้างทางอยู่ค่ะคุณผู้ชมค่าลงคลิป ไปใส่กับหอบตั้งแต่อัน เอกสารนี่แหละค่ะ <laughs> จังแม่นจังวะ เอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะขอให้มันๆปังๆร่ำๆรวยๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ค่ะสวัสดีค่ะ